สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้อาจารย์ก็ อยู่ กำลังอยู่ระหว่างกักตัวนะครับ โควิดเป็นวันสุดท้ายคือวันที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า หลังจากนั้นก็ไม่ต้องมาหาหมอตรวจโควิดอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะได้มีภูมิคุ้มกันโควิดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็กักตัววันที่ห้าแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าพร้อมๆก็ จะหาโอกาสไลฟ์เต็มนะครับ ในวันถัดไปนะครับ แล้ววันจันทร์นี้ก็จะมีพีเคสังกัดด้วยนะครับ ทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนสะดวกก็ มาช่วยเปย์ ของขวัญชิ้นใหญ่นะครับ ตอนพีเคสังกัดวันจันทร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าพีเคสังกัดชนะพีเคได้ก็ทำบุญปลดมาหน้าเขียนแบ่งบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงอาจารย์นะครับ ถ้า ถ้าการโควิดนะครับ ดีขึ้น อย่างสุดๆสักระดับหนึ่งเมื่อไหร่ อาจารย์พร้อมไลฟ์เต็มที่เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณความอนุเคราะห์นะครับ ที่ เอฟ ซี คอยเคาะ คอยแชร์ คอยคอมเมนต์ แล้วก็โดยเฉพาะคอยเปย์ของชิ้นใหญ่ให้อาจารย์นะครับ อาจารย์ไม่ว่าชิ้นใหญ่หรือเล็กนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราคงมาดูติดตามกันนะครับ ตอนนี้ขอพักโควิดสุดท้ายก่อนครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูนี่ สวัสดีครับ